ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมก็ท่านผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกม Minecraft เอ้ากูจะพูดอะไรซ้ำสองวะอันวะ <laughs> โอเคนะผมก็ใน part นี้นะครับผมก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะครับผมนะครับว่าผมจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผมโอเคก็ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าฮะว่าใน part ไหนสัก part นี่แหละที่ผมบอกว่าจะมาสร้างบ้านในขยายหมู่บ้านให้ villager ฮะผมก็ได้ทำการทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะคือผมบอกเลยว่า ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันจะสวยหรือเปล่าแต่สำหรับผมนี่บอกเลยว่าสวยมากฮะโอเคมาแตนตะแดนนี่เลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นบ้านของวิลเลเจอร์นะครับผมก็ได้ทำการสร้างนะ คือผมสร้างเนี่ยคือผมก็ไปดูใน YouTube มาแหละฮะวิธีการสร้างบ้านพวกเนี้ยมันก็เป็นวิธีการสร้างง่ายๆฮะโดยการใช้ไม้ทั่วๆไปที่เราสามารถหาได้นะครับผมโอเคต้นไม้นี้ผมก็ไปเอามาอยู่ที่ฝั่งหิมะนะเห็นไหมผมก็ได้ไปตัดเอานี่มันมานะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะผมบอกเลยนี่ดูบ้านนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะแบบดูแบบเหมือนจะติดแบบยังไงติดดินนะท่านผู้ชมนะนี่มีดินข้างบนด้วยเป็นอะไรที่แบบโคตรเฟี้ยวฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้ถือว่าแบบสวยนะผมว่าสวยนะผมชอบมากเลยผมชอบแบบการแต่งทำแบบนี้ด้วยข้างในนี่ผมก็วางอะไรไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกก็โดยเฉพาะก็มีเตียงฮะต้องมีเตียงให้มันนะโอเคส่วนในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกฮะก็มีแค่อันเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าวิลเลเจอร์มันจะทำอันนี้หรือเปล่ามันจะทำอาชีพตัวนี้หรือเปล่านะเนี่ยซ่อมแซมและถอนมนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นหรือเปล่ามันมีหรือเปล่านะผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูบ้านก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราผมจะเข้าเรื่องนะครับผมโอเคบ้านก็จะมีไม่เยอะนะครับช่วงนี้ก็ยังมีไม่เยอะที่ผมจะสร้างอีกอยู่นะท่านผู้ชมนะก็ผมจะสร้างในนอกรอบนั่นแหละครับผมก็ไม่ค่อยจะหรือไม่แน่ผมอาจจะสร้างในคลิปก็ได้นะท่านผู้ชมนะผมก็ขอหาเวลาก่อนนะครับผมโอเคในส่วนบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมนะก็จะขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นชั้นที่2ตรงนี้นะอันนี้คือตกแต่งสวยฮะคือถ้าจะตกให้วิลเลเจอร์อยู่ก็น่าจะไม่อยู่นะท่านผู้ชมผมคิดว่ามันขึ้นไม่ได้ฮะมันโง่ <laughs> โอเคส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวนะท่านผู้ชมดูดิแต่ว่ามันยังมีตัวเนี่ยผมไม่รู้มันมาได้ไงมันขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้เลย โอเคมันลงไปละโอเคนะครับผมก็ที่ผมจะสร้างต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้ที่มันเหลือว่างๆเนี่ยไม่แน่ผมก็อาจจะไม่สร้างบ้านหรือว่าจะสร้างอีกก็ต้องดูก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าผมจะสร้างอะไรก็คิดไว้ว่าก็น่าจะสร้าง2หลังแหละฮะน่าจะเป็นตรงนี้แล้วก็ใกล้ๆกันกับตรงเนี้ย ก็จะสร้างไว้ให้มันมีระยะกันในการพื้นที่เดินหน่อยนะก็ไม่แน่ไม่อาจจะไม่สร้างก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องดูก่อนนะท่านผู้ชมไม่งั้นถ้าเกิดสร้างไปผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่มีทางเดินนะโอเคเรานอกเรื่องมาก็น่าจะนานแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมอ๋อผมเป็นคนเอามาไว้นี่หว่าโอเคไม่เป็นไรโอเคนะครับใน part นี้นะครับผมจะมาบอกว่าผมได้ทำการเจออันนี้แล้วนะใน DN นะท่านผู้ชมใน DN อ่ะผมก็ได้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปหาไอ้ที่มันเป็นปราสาทหรือเปล่าแต่มันไม่มีเรือนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องมีเรือหรือเปล่านะในการเข้าไปอ่ะผมบอกเลยว่าผมเดินแบบโอ้โห นิ้วแทบหักอ่ะ <laughs> เอาบล็อกดินไปโคตรเยอะนะบล็อกดินผมเห็นไหมบล็อกดินที่จริงผมมันเยอะกว่านี้นะผมเอาไปหมดเลยอ่ะเอาไปต่อฮะท่านผู้ชมนี่ก็หมดเลยบล็อกดินผม ก็มีธนูก็ไม่น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนเตรียมอาหารก่อนนะ อาหารของเราก็เอาเนื้อหมูไปดีกว่าเพราะว่ามันให้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะว่าแต่ Ender Pearl เราเหลือหรือเปล่าวะเฮ้ยยังเหลืออยู่16ฮะโอเคก็เอาไว้แบบเดินทางฮะโอเคเราเข้าไปในโลก DN กันเลยดีกว่านะครับผมเข้าไปในโลก DN เขาเรียกว่า DN หรือเปล่าวะ ก็น่าจะเรียกว่า DN นั่นแหละฮะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง Iron Golem มึงมาได้ไงเนี่ยน้องเข้าไปเหมือนเดิมเข้าไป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 น้องเข้าไปสวย <laughs> มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นละฮะโอเคไปฮะผมก็ได้ทำการเอารางรถไฟมาเติมไว้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะไม่ให้มันหมดนะท่านผู้ชมคือมันไม่หมดหรอกฮะท่านผู้ชมคือมันจะไปกองกันอยู่ตรงนู้นเลยฮะ <laughs> ผมก็จะทุบมาบ้างนะโอเค แล้วมึงจะกลับไปทำไมเนี่ยให้มันกลับไปเลยฮะอันนี้เราก็ทุบมาเก็บไว้โอเคไม่งั้นก็วางไว้เลย วางได้ไหมไม่ได้ฮะก็ เอาวางไว้ตรงรางรถไฟก็ได้เผื่อมันหายฮะประมาณตรงนี้โอเคพิกัดเนี่ยคือผมยังไม่ได้คือไม่เชิงว่ายังไม่ได้จดนะจดไว้แล้วแต่ว่าผมลืมแบบว่าแคปไว้อะเข้าใจไหมผมก็ออกจากเกมเลย <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงถ้าผมจำไม่ผิดพิกัดมันนะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นx ถ้าผมจำไม่ผิดนะ1 1เอ้ยไม่ใช่มันจะเป็นลบ1195แล้วก็ z เนี่ยจะเป็น1152ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมมันมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมตรงที่เราจะทำการข้ามไปอ่ะผมรู้ว่ามันไปทะลุตรงไหนคือเราสามารถมองเห็นได้เลยอ่ะจริงๆนี่ท่านผู้ชมตรงเนี้ยเราสามารถเราทะลุไปทางนั้นนะตรงนั้นอ่ะคือมันไกลมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องปรับมุมมองก่อนเพราะว่ามันถึงจะเห็นนะประมาณนี้ได้ไหม ไม่ได้มันต้องปรับตัวนี้ด้วย อ้าวทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะท่านผู้ชมจริงๆมันจะเห็นนะหรือว่าเราต้องแบบ ไอ้สปอนไปตรงนั้นก่อนหรือเปล่ามันน่าจะเห็นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วผมวาร์ปมานี่ปุ๊บแล้วมันหันหลังมาตรงนี้พอดีมันก็เห็นตรงนั้นอ่ะที่เราไปอ่ะมันจะอยู่แถวแถวนี้แหละ จริงโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า เราเข้ามาในโลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ Ender Pearl เราน่าจะเหลือๆมั้ง โอเคมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเราก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมก็ทำการทำดินไว้ได้แหละมันน่าจะต้องเลี้ยวขวาไปฝั่งนู้น หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องรอดูหินหรือว่าดินของเราใช่ไหม เอาไปทางนี้ดีกว่า <laughs> ตอนแรกเราไปทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงผมก็ลืมหลงลืมอ่ะคือผมหาได้ประมาณหลายวันแล้วอ่ะผมก็เพิ่งกลับมาทำอ่ะ ผมบอกไว้เลยนะว่ามันต้องใช้ Ender Pearl ในการช่วยมากๆในการเดินทางนะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาด้วยแล้วก็เป็นการวาร์ปด้วยไงนะผู้ชม โอเคน่าจะเป็นทางนี้นะผมก็จำทางไม่ค่อยได้แต่ก็อย่างน้อยเราก็มีบล็อกดินอยู่ท่านผู้ชมบล็อกดินในการบอกทางเนาะในการเดินทางมันไกลมากเลยนะผู้ชมนะแบบ คือผมอยากจะร้องไห้อะ <laughs> เดินหาแบบโอ้โหแบบท้อมากเป็นชั่วโมงอะท่านผู้ชม แล้วแบบทางที่มันไกลๆแบบเนี้ยผมก็ต้องต่ออะจริงๆผมต้องต่ออะต้องต่อไปอะ เดี๋ยวไปนึงอ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ <laughs> ไอ้ชิบหายเลยเดินหลวงละเดินหลวงละ โอเคเดินมาฝั่งนี้แล้วก็มันจะมีเส้นทางที่ผมต่อข้ามไปฝั่งนั้นดูเป็นอะไรที่แบบโคตรยาวฮะ <laughs> จริงๆยาวแค่ไหนผมก็ต่อไปนะ เป็นอะไรที่แบบโคตรสู้ชีวิตมากๆนี่ดูดิโคตรยาวฝั่งไปฝั่งนั้นอะ คือไปจะไปฝั่งอื่นก็ไม่ได้แล้วนะฝั่งนั้นผมก็เดินไปแล้วไม่มีฮะเพราะมันเป็นทางเชื่อมต่อกันไปอยู่ตรงนั้นมันไม่มีผมก็เลยต่อมาตรงนี้แล้วก็เดินเดินเดินไปฮะ อย่ามีไอ้ อย่าไปมองหน้ามันล่ะมองหน้ามาเดินมาหาเราชิบหายเลยนะเนี่ย <laughs> ผมภาวนาไว้ว่าถ้าเกิดเราไปสำรวจแล้วหวังว่าให้มันมีแล้วกันนะให้มันมีสิ่งที่เราจะต้องการก็คือปีกนะท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมท้อเลยนะจริงๆจะเป็นอะไรที่แบบท้อมากๆฮะถ้าเกิดไม่เห็นเนี่ย ผมตั้งใจมากๆเลยตั้งใจที่จะมาหาปีกแบบโดยเฉพาะเลยนะผมไม่ได้แบบมาตั้งใจมาหาของหรือว่ามาฟาร์มของอะไร ขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ ผมตั้งใจที่จะมาหาปีกเลย คือจุดสำคัญของเราเลยปีกเนี่ยอยากได้ปีกมากๆอยากบินนะไม่อยากวิ่งละเหนื่อย ฟิว โอ้โห หุยพอดีเลยท่านผู้ชมขึ้นมาตรงนี้พอดีเลยไอชิบหายเดี๋ยวมันต้องลงฮะต้องลงเพราะว่าเราจะต้องเดินโอ้โห Enderman ทำไมมึงขวางทางแบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวกูผลักมึงตกเลยมันจะผลักเราตกหรือว่าเราจะผลักมันตกหรือว่ามันจะผลักเราตกวะ <laughs> โอเคเดินธรรมดาดีกว่าโอเคไปดูดิดูทางฮะดูทางเป็นอะไรที่แบบโคตรหวาดเสียวอะ เป็นการต่อบล็อกที่โคตรสู้ชีวิตมากฮะ เกือบตกหลายรอบละคือผมกด shift แบบแทบคีย์บอร์ดจะพังอะ ตอนนี้พิกัดของเราก็อยู่ที่-1000แล้วนะผู้ชมนะน่าจะต้องเดินไปอีกสักพักมั้งผมคิดว่าใช่ไหมนี่ไงผมจำได้มันจะเป็นทางยาวตรงเนี้ยแล้วก็ข้ามไปตรงนั้นแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า วะน่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมก็จำไม่ได้อะ รู้แต่มันจะเป็นทางยาวตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้ข้ามไปฝั่งนั้นแล้วมันก็น่าจะเห็น ฮัลโหล อยู่ไหนวะทำไมมันไกลกันทำไมมันไกลขนาดนี้วะเนี่ยไอ้ชิบหายเลย ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยน่าจะเป็นตรงนี้นะเดี๋ยวมันน่าจะถึงแล้วท่านผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้มันน่าจะถึงละ มันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละไหนน่าจะขึ้นไปตรงนี้ก็น่าจะเห็นละ ฮัลโหลฮัลโหลเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า อยู่ตรงเอ้ยเอาชิบหายโอ้โหกูไม่หวั่นนะผมบอกเลยว่าผมไม่หวั่นคือชุดเกราะผมเนี่ยโคตรเทพฮะอู้เดี๋ยวก็อย่าโอ้โห <laughs> ถึงจะไม่หวั่นก็ระมัดระวังตัวด้วยฮะเราสามารถตายได้ทุกย่างก้าวฮะ ถ้าเราไปมองหน้ามัน ตรงไหนวะเอาทำไมมันรู้สึกว่า ทางนี้ใช่ไหมก็น่าจะใช่แหละเพราะว่าต่อมาเป็นแบบนี้มันก็น่าจะทางนี้แหละฮะตอนนี้พิกัดเราไหน พิกัดเราตอนนี้ก็ลบ เอ้ยมันไม่ใช่11แล้วนี่หว่าแสดงว่าผมดูพิกัดผิด เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหผมน่าจะจดไว้คือจดไว้อะที่จริงจดไว้แต่ว่า ไม่ได้ save <laughs> ไม่ได้ save ไม่ได้ copy ไว้นะผู้ชมเป็นอะไรที่แบบโคตรซวยเลย ผมว่าผมเดินมาผิดแน่นอนเดี๋ยวผมว่าถ้าเนี่ยมันต้องข้ามไปฝั่งนี้ ผมเดินมาผิดเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอันนี้เพราะผมเดินมาดูอีกไงเผื่อมันได้เจออีกผมว่าผมเดินมาผิดตรงนี้นี่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันกำลังจะ generate ผมว่า ตรงนี้แน่นอนฮะนี่ข้ามไปฝั่งนี้ ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นฝั่งที่เราข้ามมาวะ ไอ้ชิบหาย โอ้ยใช่วะ เฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมเห็นละนี่เลยเห็นแล้วผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ผมเดินไปผิดฮะที่จริงผมโอ้โหผมเดินไปฝั่งนู้นเลยที่จริงมันอยู่ฝั่งนี้ฮะมันมีที่กลับบ้านของเราด้วยคือเราไม่ต้องเดินไกลเลยแบบ warp ไปตรงนี้เลยดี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 โอเคผมเห็นละมา นี่แหละสวยน้องผมว่าผมต้องถ่ายปกคลิปก่อนนะเนี่ยคือ part แรกก็ไม่ได้ถ่ายฮะจริงๆ part แรกมันก็เห็นนั่นแหละแต่มันเป็นอันน้อยฮะ ไม่ได้ถ่ายทำปกคลิปไว้ โอเคเดินไปเดินไปนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โหมา2ตัวไอ้ชิบหายกูตายหาละโอ้โห อะไรของมึงเนี่ยมา2ตัวด้วยนะประเด็นไม่มีบล็อกอีกโอ้โหตายละกูเจริญ เดี๋ยว น้อง เดี๋ยวพวกมึง ต่อสอง ต่อสองต่อสอง บอกเลยมาต่อให้สองฮะต่อให้สอง ต่อให้สองต่ออู้ไม่น่าไหวว่ะไม่น่าไหวนะผู้ชม ไม่ไหวก็ต้องไหวดิไม่ไหวก็ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหวดิสิครับ มาดิน้อง <laughs> โอ้โหไปมองหน้ามัน2ตัวเลยไอ้ชิบหาย แล้วกูไปมองตอนไหนวะเนี่ยเกือบตาย ถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะโยน Ender Pearl ไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะข้ามไปจริงๆผมจะต่อบล็อกนั่นแหละแต่ว่าขี้เกียจนะเปลืองบล็อก มาเรามาถึงแล้วฮะ ภาวนาให้มันมีนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนไงเห็นไหมพวกตัวนี้มันเป็นตัวน้อยแล้วก็ตัวนั้นมันใหญ่แล้วก็ตัวนี้น้อย เดี๋ยวเราลองดูให้ว่าเราจะสามารถเห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชมปีของเราเรามาลุ้นกันนะครับผมโอ้โหมันยังมีข้ามไปอีกได้อีกเหรอเดี๋ยวนะทำไมมันไม่สิ้นสุดสักทีเนี่ย <laughs> เห็นไหมมันไกลมากท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบไกลมาก ผมโคตรเหนื่อยเลยจริงๆเนี่ยเดินมาเนี่ยผมก็เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากฮะอย่างที่บอกฮะมันน่าจะเอาม้าเข้ามาได้ ถ้าเอาม้าเข้ามาได้จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ข้างหน้าของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเก็บ Ender Pearl ไว้ด้วยเผื่อแบบเราโดนไอตัวที่มันยิงแล้วให้มันให้เราลอยอ่ะเผื่อเกิดมันลอยขึ้นไปสูงมาชิบหายเนี่ย ตายหาเลย <laughs> โอเคไหนพิกัดตรงนี้มันคืออะไร18นี่หว่ามันไม่ได้11แสดงว่าผมจำผิด ไม่เป็นไรโอเคเนาะมาไหนโอ้ยังไง มันเอาแล้วมันเอาแล้วอู้มันเอาแล้วมันเอาแล้วอู้เดี๋ยวโดน The Matrix The Matrix The Matrix น้องพี่มันระดับ The Matrix The Matrix The Mat อ้วยโอ้ยชิบหาย The Matrix น้อง The Matrix เอ้ยเอาเรื่องแล้วก็โดนอะไรเนี่ย ไอ้น้องไหนฝั่งนี้ข้างบนมีหรือเปล่า ข้างบนไม่น่ามีฮะกี่วินะมัน10วิใช่ไหมประมาณ10วิโดยประมาณ โอเคเราขึ้นมาน่าจะเป็นชั้นที่2หรือ3วะน่าจะ2แหละ โอเคขึ้นมาโอ้ยชิบหาย โอ้อะไรเนี่ย ตรงนี้โอเคโหมาเป็นปลากลัวเลยทีนี้มายิงส่งกูหน่อยน้องเฮ้ย ยิงส่งหน่อยมีไหมมีสักตัวไหมนี่ ยิงส่งพี่ขึ้นไปหน่อยพี่เกียจกระโดดแล้วเนี่ยกระโดดมากก็ปวดขาโอ้เดี๋ยว ผมจะไม่โดนเหรอวะ รีบวิ่งไปฮะ ไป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 นี่ตีตีตี ตีตีอย่าพึ่งดีน้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพียบเพียบตรงนี้เพียบเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยทำไมมันตายยากจังวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันขึ้นสูงเอ้ยเออโอ้โหเอ้ยเออตายไปสิน้องอะไรอุ้ย warp ได้ warp ได้มึงโกงอ่ะมึงโกงมึงโกงเออโอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ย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  ขวานสับหัวขวานสับหัวดูดิเออโอ้ย โอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วแหละชั้นนี้โอ้โหยังมีต่ออีกเหรอเออโอ้โหทำไมบันไดมันขึ้นยากจังวะผมไม่ค่อยชอบบันไดลิงเลย เออมันขึ้นยากอะผมไม่ค่อยชอบอะ แล้วเราก็ต้องนั่งตรงนี้แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ปึ๊บเอ้ยฮัลโหลมีใครยิงส่งเราไหมเราอยากมีคนยิงส่งอะเราขี้เกียจเดิน โอเคน่าจะโอ้โห โอ้ พระเจ้าจอร์จทำไมมันสูงขนาดนี้เนี่ย ไม่มีอะไรยิงส่งหน่อยหรอ ขี้เกียจ เฮ้ยมันยิงมาละมันยิงมาละมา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 โดนกูเลยโดนกูโดนกู สวยน้องเออนั่นแหละสิ่งที่พี่ต้องการโอเคยิงส่งไปสวย <laughs> มามามายิงส่งยิงส่ง10 วิ10 วิโดนกูดิโดนกูโดนกูโดนกูเออเออเออนั่นแหละน้องสวยขึ้นไปเรื่อยๆเลยขึ้นไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวพี่ให้ทิปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ เออนั่นแหละโอ้ผมน่าจะเอาธนูมาเออไอชิบหายเอ้ยพลาดละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะมีเป็นกล่องนะตรงนี้โอ้โหมึงวับโอ้โหมึงวับมึงวับสมันเลยเออเอาสวยอ่ะตีด้วยนี่แถมแถมฮะแถมแถมแถมฮะเออวับไปนี่ไงกล่องเออปุ๊บปุ๊บขึ้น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 อ๋อสวยเอ้ยเกินเกินสูงสูงเกินไปละ โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเยอะเกินเดี๋ยวแป๊บนึง มึงเยอะเกินไปละเดี๋ยวกูตายหาเอาปั๊บเออตายไปซะไหน มันยังมีอีกฮะฝั่งโน้น กินอาหารกินอาหารยังไม่ได้เอาแอปเปิลทองมาด้วยนะประเด็นโอ้โหโอ้โห ปล่อยกูได้แล้วน้องปล่อยกูได้แล้วหมดประโยชน์ละหมดประโยชน์แล้วพวกมึง อุ้ยพวกมึงหมดประโยชน์ละโอ้ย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 พวกมึงคือเยอะแท้ โอ้ยโคตรแม่งนี่ถ้ามีธนูอยู่เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องดูนะ ออกไปเอ้ยฮึบอู้ อะไรนี่ทน damage 4ซ่อมแซมว้าว ได้ pickaxe ประสิทธิภาพ4โชคลาภ2ซ่อมแซมคงทนโอ้โห อะไรนี่ ละมุนสัมผัสประสิทธิภาพ4โอ้โหประสิทธิภาพ4ไอ้ชิบหายโอเคเก็บเพชรมาเก็บมาฮะสำคัญหมดทุกอย่างเลยตอนนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรสำคัญนะว้าวทน damage 2แล้วก็ทน damage 3แล้วก็คงทนแล้วของเราล่ะของเราคืออะไรทน damage 3ก็มันก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่แล้วอันนี้เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้คำสาปแห่งการสูญหายโชคลาภ2อู้ทำไมเรามีโชคลาภเยอะจังวะอันนี้ก็ทน damage 3ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะเก็บกล่องไปด้วย เก็บกล่องมาเก็บกล่องมาโอเค ถือว่าตรงนี้น่าจะ เคลียร์แล้วหรือเปล่าไม่มีอะไรยิงมาใส่กูใช่ไหม มันมีอยู่ตรงนั้นฮะนี่ถ้าผมมีธนูเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบดีมากมากท่านผู้ชม แล้วข้างล่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นโอเคกระโดดไป อ๋อ อย่ายิงกูอย่ายิงกูน้อง อย่ายิงกูอะไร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  มึงยิงอะไรน้องเว้ย <laughs> ยิงอะไรยิงอะไรน้องในนี้ไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวให้มันหาย ลอยก่อน วิ่งไปนะผู้ชมวิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 ไปพี่ตูนโอ้โหตรงนี้มีอีก มาโดนหน่อยมาโดนหน่อยอยากลอยอยากลอยมานี่น้อง ไหน นั่นแหละสวย โอ้ยแต่ว่ามันขึ้นข้างบนนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเราลงตรงนี้ก็ได้ตีไปตีตีโอ้ยหายวาร์ปอีกโอ้โหตายแล้วกู กูขึ้นมาที่เดิมนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องไปไหนหรอกวันนี้ขึ้นมาที่เดิมสวย ตรงนั้นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันตรงไหนที่มันเป็นใหญ่ๆวะหรือเอ้ยโอ้ยไอชิบหายโอ้ขนลุกเลยกูไอชิบหายเอ้ยเกือบตายดีนะมีคงทนเท่าไหร่คงทน3อะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวตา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 ยเลือดน้อยละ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 เดี๋ยวแป๊บนึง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 ใจเย็นสิน้องใจเย็นๆทีละคน เฮ้ยนี่ไงตรงนี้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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวอึบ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 ตายไปโอ้โหโอ้โหใช่ไหมใช่ไหมขอให้มีขอให้มีใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่แล้วเนี่ยคือมันมีสมุนเยอะมากเนี่ยตอนนี้ เป็นอะไรที่แบบขัดขวางการใช้ชีวิตผมมาก โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองเฮ้ยมีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ไปก่อนนะโคตรแบบโคตรเกะกะมากเลยนะผู้ชมเป็นอะไรที่เกะกะมากพวกนี้ มาเฮ้ยข้างในมีกล่องข้างในมีกล่องเราต้องเก็บกล่องไปฮะเราต้องเก็บกล่องตัวนี้ไป เป็นกล่องที่แบบว่าโคตรที่จะสุดยอดมากท่านผู้ชม โอ้ผมอยากได้ปีกอ่ะโอ้ผมว่ามันไม่น่ามีแล้วแหละตอนเนี้ย ตีไปอะไรมึงอะไรของมึงมึงทำอะไรน้องโอเคน่าจะหมดละมั้งในนี้ อ่ะเดี๋ยวให้มันโอเคเปิดกล่องดูก็ได้ฟึบว้าว เฮ้ยแหลมคม3อะไรนี่ตีกระดอนว้าวได้ตีกระดอนด้วยกูมา enchant ใส่ตัวนี้ได้ไหมวะ <laughs> ประสิทธิภาพ3ได้ประสิทธิภาพ3ได้ปะแล้วก็ทน damage 4คำสาปมันดีไหมเนี่ยนี่ไม่รู้นะ เก็บมาละมุนสัมผัสนี่คืออะไรวะ น่าจะตีแล้วมันได้บล็อกอันนี้หรือเปล่า อันนี้นี่ล่ะอ๋ออันนี้มันเป็นกล่อง warp ฮะโอเคไม่เป็นไรก็เก็บมาเอามาน้องเอามากล่องเอากล่องนี้มาด้วย อย่างน้อยไม่เจอปีกไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะอย่างน้อยเราก็แบบได้ของพวกนี้ก็ถือว่า ดีมันก็ถือว่าดีอยู่ฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรถ้ามันเป็นบ้านเล็กๆผมมองว่ามันน่าจะไม่มีอะไร อะไรของมึง มึงจะยิงมาทำไม ไหน โอ้ยชิบหายโอ้ย โอ้ยมึงก็เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละกูชักจะหนหวยละโอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยชิบหายเลย ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเป็นกล่องให้เราเนาะ โอ้โหแล้วกูต้องไปหาที่ไหนเนี่ยไอชิบหายเอ้ย ผมว่าผมจะต้องไปหาแถวๆตรงที่เราอันนี้เลยก็ได้นะผู้ชมตรงที่เราเกิดอะ เห็นไหมตรงที่เราเกิดอะที่เราแบบสปอนมาแล้วเราจะมาเกิดอยู่แถวๆไอเนี่ยผมต้องไปหานอกรอบอะจริงๆผมต้องไปหานอกรอบถ้าเกิดมาหาแบบแล้วก็ทำคลิปด้วยมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อท่านผู้ชม ผมก็เข้าใจท่านผู้ชมอยู่นะ โอเคไปเดี๋ยวเราได้เวลาลงแล้วแหละมันคงไม่มีอะไรแล้วโอ้โหลงข้างล่างนี่เลยเหรอถ้าเกิดเราโยน ender pearl ลงไปเราจะตายป่าวะผมว่า ไม่ลองไม่รู้ฮะไม่ลองไม่รู้จังหวะนี้เดี๋ยวแป๊บนึง หาที่ลงดีๆ <laughs> โอเคโยนลงไป ไหนปุ๊บโอเค เฮ้ยอะไรนี่การท้าทายสำเร็จ คือที่อะไรน่าจะได้ตัวนี้หรือเปล่า ใช่แหละโอเคเนี่ยประมาณนี้ ผมว่าผมจะต้องไปหาอีกอะผมบอกเลยไปหาไอ้เหี้ยเนี่ย ต้องไปหาอีกอะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ เราไปแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงผมว่าผมน่าจะ ยังไม่ไปหรือว่าไปแล้ววะ เนี่ยที่แน่ๆผมไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางนั้น แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเริ่มจะชักจะสงสัยละ มันจะเป็นการตรงดิ่งขึ้นไปเลยใช่ไหม ใช่ผมว่าผมน่าจะยังไม่ขึ้นไปอ่ะเพราะว่ามันตรงดิ่งขึ้นไปเพราะว่าตอนแรกผมขึ้นมาผมก็มาทางนี้ เดี๋ยวลองดูสิลองดูขึ้นไปดูเผื่อมันเจอของดีๆฮะโอเค ส่งพี่ขึ้นไปน้องมีอะไรไหมโอ้ไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้โหกูนึกว่าจะเจอของอะไรดีๆหน่อย ไม่มีของดีๆให้หน่อยเหรอน้อง ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรถือว่าเราได้ขึ้นมาดูแล้วฮะลงสิน้องเหลือเท่าไหร่4 3 2 1 0โอเคลงโอเค แต่ก็อยากได้ป้ายอยู่นะป้ายพวกเนี้ย อยากได้อยู่มันจะเด้งมาใส่เราป่าวะโอ้ไม่ถึงอ่ะมันต้องลงไปเก็บอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเคแถวนี้มันน่าจะ ไม่มีอีกแล้วมั้งเนี่ยจะต้องเดินหาแบบค่อนข้างที่จะไกลเลยผมบอกว่า โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเหมือนเดิมดีกว่าตรงนี้ โอเคลงมาว่าแต่เดี๋ยวแป๊บนึงทำปกคลิปก่อนอย่าลืมทำปกคลิปมาทำปกคลิปโอเคอย่ามองหน้า Enderman นะมองหน้า Enderman มามีเหลืองเลยนะเนี่ยโอเคถ่ายทำปกคลิปมาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาประมาณตรงนี้ก็ได้ แบบนี้เลยโอเค เอามุมนี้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  แบบนี้ ปึ๊บสวยโอเคปะผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วน่าจะต้องกลับบ้านเอ้ยเดี๋ยว เหมือนผมจะทุบ อันนี้มา เอ้ามันไม่ได้เหรอ ทุบอันนั้นมานะที่มันเป็น กล่องที่มันสามารถวาร์ปได้อะ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันมี2อันวะ ตรงนี้ น่าจะไปแล้วตรงนี้ก็ ไปแล้วไปหมดแล้วโอเค เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมหีบที่มันวาร์ปได้ผมไม่ได้วะหรือว่าถ้าเกิดเราทุบเราจะได้เป็น บล็อก obsidian มาแทนผมคิดว่าน่าจะใช่แต่ว่ามัน craft ยังไงวะไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะ craft ไม่ยากโอเคไปเดี๋ยวเรา กลับบ้าน <laughs> มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมค่อยไปหานอกรอบเอาอีกก็ได้อีกสถานที่หนึ่งนะไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนอ่ะต้องดูก่อนผมก็มีคิดไว้ในหัวแล้วแหละว่าจะไปหาตรงไหนก็คือเดี๋ยวให้เราไปถึงจุดๆนั้นก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเลยดีกว่า โอเคเรามาถึงแล้วฮะ ผมว่าผมจะกลับบ้านตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีที่วาร์ปให้เราตรงนี้แล้วเราจะไม่เดินไป ตรงจุดนั้นแหละหรอกเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเราผมค่อยๆไปอธิบายเอาละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยววาร์ปเข้าไปฮะโอเคมาถึงไปที่เรียบร้อย โอเคในจุดนี้ของเราเนาะ เดี๋ยว ผมว่าผมจะลองเดินหาดูนะ เดินหาดูตรงนี้ฮะ เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปในนี้ใช่ไหมเข้าไปปุ๊บ ผมว่าผมจะเดินหาแถวๆนี้เลยนี่เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงเนี่ยผมจะลองเดินไปฝั่งนู้นดูเนี่ยเห็นไหมฝั่งนั้นนี่ผมจะลองเดินไปฝั่งนู้นดูแล้วก็ต่อบล็อกไปหาวิธียังไงก็ได้หาวิธียังไงก็แบบพยายามเซาะอุ้ยอุ้ยชิบหายเอาโคตรแม่มึงเลย ไอชิบหายเลยมึงไอชิบหายไอชิบหาย ไอชิบหายไอชิบหายไอชิบหายโอ้โห จอบจะหาเรื่องกูอย่างเดียวเลยมองหน้านิดหน่อยก็ไม่ได้นะมึงเนาะ มันนักเลงนะมึงอะ <laughs> ผมจะลองเดินเนี่ยเห็นไหมทางตรงเนี้ยที่ผมต่อไปอะแต่ว่าผมจะลองเดินฉีกออกไปฝั่งนู้นดู ฉีกแล้วก็แบบพยายามหาเข้าใจไหมพยายามหาแล้วก็พยายามต่อไปเลยมันจะไกลแค่ไหนผมก็จะต่อไปอะ โอเคประมาณนั้นผมว่าจะลองไปดูนะ แล้วก็ไม่แน่ถ้าเกิดทางนั้นมันไม่มีจริงๆผมก็จะ มาฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนู้นน่ะ ผมจะลองไปดูหาจนไม่ให้มันได้นะผู้ชมเข้าใจไหมมันต้องใช้เวลาหน่อยก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยประมาณนั้นนะก็เข้าใจกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวนึงเฮ้ยทำไมมันไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงหลุดลงไปข้างล่างเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเกิด เดี๋ยว นี่ไงเอาไว้ทำฟาร์มเลยท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวไอชิบหายมึงมาตีกูเฉยเอาแล้วผมจะกลับยังไงเนี่ย ไม่มี Ender Pearl ต้องตีพวกนี้เหรอ ตีไป มาตีเอา ตีไป ได้ Ender Pearl มาแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันไม่ warp เข้าไปให้ผมอะ คือมันไม่ warp เข้าไปให้อะหรือว่ามันเป็นอะไรวะ หรือว่า bug วะเดี๋ยวเอาใหม่ อึ๊บโอเคเข้าไปละสวย เมื่อกี้มันไม่เข้าฮะผมตกใจหมดผมนึกว่าแบบมันจะทะลุออกไปข้างนอกอะ <laughs> ทะลุออกไปข้างนอกนี่มีร้องนะผมบอกเลยว่ามีร้องฮะได้ของมาก็ถือว่าแบบ น่าจะมีแต่ของดีๆอ่ะบอกเลย โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า กลับไปที่บ้านเรานะครับผมกลับบ้านเรารักรออยู่นะครับผม โอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยวับถึงบ้านเราพอดีเลยฮะ ผมก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมว่าบ้านแบบที่เราสร้างใหม่เนี่ยสำหรับ Villager เนี่ยสวยไหม สวยไหมหรือว่าแบบมันรกหรือว่ามันอะไรยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมแล้วก็ประชากร Villager เราเพิ่มขึ้นด้วยนะ มันเพิ่มขึ้นด้วยผมก็ได้ทำการแลกของแลกอะไรให้ Villager มันทำการผสมพันธุ์แล้วก็ออกแหมแพร่ลูกออกมานะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงติดไฟตรงนี้หน่อยรู้สึกว่ามันมืดๆฮะจริงๆเราไม่ต้องติดก็ได้นะไอเนี่ย iron golem เราก็เอาไว้ปกป้อง Villager อยู่แต่ก็ให้ดีก็ติดหน่อยเนาะมันรู้สึกว่ามันเป็นมืดๆยังไงก็ไม่รู้ ติดตรงนี้ด้วยโอเคประมาณนี้ โอเคนะผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ part ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดผมทำผิดพลาดประการใดก็สามารถติชมผมได้เลยนะครับผมก็จะเอาคำติชมเหล่านั้นของท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านไปปรับปรุงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเข้าไปนอนก่อน เข้าไปนอนในบ้านหลังนี้เลยดีกว่านะเป็นการตั้งจุดเกิดใหม่ละกันเนาะโอเคเข้าไปฮะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม See you again ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย